สวัสดีค่ะ หนูชื่อพลอยงามค่ะ
I remember the day we met.
อายุ24 ปีเนาะอยู่กรุงเทพก็มาโดนแล้ว
So lovely. You asked me for my name.
เป็นแม่ยิ่งนี่มันก็ลำบากหลายไพ่รอบโตก็หลาย ถ้ามื้อใดหนูกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นหนูก็ย้านถูกสีหนูก็ย้านถูกข่มขืน หนูก็ย้านอีหลีค่ะ แต่เฮ็ดจั่งใดได้ เป็นธรรมดาของแม่ยิ่ง ที่ต้องแต่งโตงามๆเซ็กซี่เซ็กซี่วับวับแวมแวมออกไปผู้ชายเบิงไหนจะต้องไปแต่งโตแข่งกับหมู่อีก โอ้ยคิดมากแล้วก็เมื่อยใจเด้
That you can't sing and you don't mind that I can't cook a thing. We got our quirks, yeah, you and me, but this love just couldn't be bad.
แต่ตอนนี้มาพ้อกางเกงในเฮดแมน Security Pants มั่นใจปลอดภัย มีความสุขหลายค่ะบ่ย้านผู้ชายสีอีกแล้วค่ะอุ้ยคักหลาย
A couple kids in a plastic pool. Junior me and Junior you, won't that be lovely? Lovely. And the
กางเกงในเฮดมัน ซิเคียวริตี้แพนท์ เซฟ ยัวร์ พุสซี่ เซฟ ยัวร์ คลิตอริส
เมื่อก่อนผมเห็นน้องเขาผมเลยอยากอึบน้องเขาเหลือเกินเคยคิดหลายครั้งแล้วว่าจะลากลงทุ่งแถวเนี้ยแต่พอเห็นกางเกงในตัวนี้แล้วนะหมดอารมณ์ทันทีแล้วว่าผมไม่อยากถีบไอ้คนประดิษฐ์คนนี้จริงๆ
อย่าลืมสับตะไคร้หนูด้วยนะคะ หนูอยากโดนสักไคร้ค่ะ